I want to go to Switzerland. I haven't been there for such a long, long time.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องโมเมนต์ของน้องลิซ่าในไลฟ์วีเวิร์นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าน่ารักสดใสมากๆ และครั้งนี้ที่มาไลฟ์นะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกของน้องด้วยค่ะ ที่มาไลฟ์คนเดียว ส่วนโมเมนต์จะสดใสน่ารักขนาดไหน จะว่าอย่างไรไม่รอช้ามาดูกันเลยค่ะ
그냥 예뻐 Lisa야? 아,
จากไลฟ์ที่เผยออกมาลิซ่าได้ทักทายสวัสดีบริ้งค์พร้อมบอกว่าเหมือนจะเป็นครั้งแรกเลยที่มาไลฟ์สวัสดีค่ะทุกคน
뭘 해도 이쁠 건가 요?
ตอนนี้เวลาที่เกาหลี ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วหรอ พูดอย่างนี้ได้ไหมคะ จะมีคนปล่อยคอนเทนต์ของพวกเรา 2 ทุ่มแล้วคงจะปล่อยมาแล้ว คอนเทนต์ของพวกเราแบล็กพิ้งก์สุขสันต์วันครบรอบ 7 ปี จากนั้นลิซ่าก็ได้จัดผมทรงใหม่ค่ะ พร้อมชวนดูคอนเทนต์ที่เพิ่งปล่อยออกมาให้ชมกันใน YouTube ลิซ่าบอกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลย ไม่ทันไรเผลอไปแป๊บเดียวก็ 7 ปีแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยยังรู้สึกเหมือนเดบิวต์มาประมาณ 3-4-5 ปีเอง ไม่ทันไรพอ 7 ปีฉันเองก็อายุ 26 แต่ถึงอย่างไรการได้ฉลองไปกับบิงแบบนี้มันดีมากเลย ตลอดเวลาที่ผ่านมาบิงเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ให้ฉันจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆ ฉันรักบิงนะคะ พอมาไลฟ์คนเดียวแล้วทำตัวไม่ถูกเลย ระยะเวลา 7 ปีเวลาผ่านไปมากเลย ฉันรู้สึกเหมือนเรายังอยู่มา 5 ปีเอง ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างพวกเราเสมอในวันครบรอบ 7 ปีแบล็กพิ้งค์เลยอยากจะมาคุยกับบิงซะหน่อย เพราะหนูไม่เคยคุยแบบนี้ คนเดียวเลย ไลฟ์คนเดียวไม่เคย เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเขินอะหนูไม่รู้ว่าหนูจะพูดอะไร ขอบคุณพี่บิงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่คอยเป็นแบบ เป็นกำลังใจให้ตลอด และนี่ค่ะก็เป็นโมเมนต์ภาพในไลฟ์ของน้องลิซ่าซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ฟังกันค่ะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ